ใจจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
สวัสดีครับแฟนเพจซูมระยองครับ ขณะที่ผมรายงานสดอยู่ที่วัดเขาแกแลนะครับตำบล มะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองเดี๋ยว สิบห้านาฬิกาตรงนะครับจะมีพิธีเปิดนะครับ งานฉลองก่อเจดีย์ทราย ในวัดนะครับเป็นประเพณีสงกรานต์นะครับที่สืบสานต่อกันมานะครับ ท่านใดที่ว่างเว้นนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญมาก่อเจดีย์ทรายกันที่วัดเขาแกแลครับซอยสิบสี่อยู่ตรงไหนถ้ามาจาก ตัวนิคมพัฒนาสายตามผมมาจากตัวเมืองระยองประกับรถที่ก่อนถึงจุดกับรถของใหญ่และย้อนกลับมานะครับ ซอยแรกเลยฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับซอยสิบสี่อยู่ระหว่างสายสิบเอ็ดกับสายสามสิบหกครับ ในพื้นที่ตำบล มะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะครับ ร่มรื่นนะฮะร่มรื่น ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านสายสามสิบหกขาเข้าระยองนะครับ อยู่ซ้ายมือเห็นตะป้ายเขาแกแลเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะในพื้นที่วัดร่มรื่นครับร่มรื่นมากๆเลย นี่เป็นพระอุโบสถนะครับสวัสดีครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง สวัสดีหลายๆท่านด้วยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆยังไม่ได้ไปไหนมาหลบร้อนกันที่นี่ครับมาก่อเจดีย์ทรายกันที่วัดเขาแกแล ตำบล มะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองกันนะครับ ตอนนี้ด้านล่างเนี่ยเต็มพื้นอยู่เนี่ยเขากำลังก่อกันอยู่นะครับ กำลังจะไปขอบคุณนะคุณโอเคพร สวัสดีค่ะขอให้มีความสนุกนะคะ เมื่อกี้ก็อยู่ที่ช่องแสมสาร สามสามหนึ่งมุ่งหน้าแสมสารนี่ติดหนักๆเลยฮะรถติดหนักๆเลยนะครับ ผมว่าจะไปหาดนางรำเลยย้อนกลับมาก่อน นี่ครับเขาแกแลฮะเป็นพระอุโบสถวัดเขาแกแลเดี๋ยวให้ดูด้านศาลาการเปลี่ยนนะครับ สวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์สวัสดีฮะ คุณนามาดีสวัสดีครับเห็นไหมพื้นที่วัดกว้างเหมือนกันนะเห็นไหมร่มรื่นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูมุมที่เขาก่อเจดีย์ทรายกันนะครับ โอ้มาหลบร้อนกันที่นี่นะครับมาหลบร้อนกันที่นี่ ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปไหนก็เรียนเชิญครับ มาร่วมก่อพระเจดีย์ทรายกันนะครับที่วัดเขาแกแล ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเปิด Google ให้หน่อยว่าการที่ก่อเจดีย์ทรายเนี่ย ทำไมเขาถึงก่อเจดีย์ทรายเดี๋ยวจะอ่านในเพจฟังนิดหนึ่งนะครับ เขามีความเชื่ออย่างไรนะครับ คุณเบติสารนะครับสวัสดีครับติดตามทุกไลฟ์สดของซูมระยองเลย ร่มรื่นสวยงามมากค่ะขอบคุณนะครับ อยู่มาบตาพุธ ไปทางไหนอยู่มาบตาพุธมาถึงแยกมาบข่ามุ่งหน้าสู่พัทยา เลยนพเก้ามานะครับเลยนพเก้ามาแล้วนะเลยต่างระดับขนำไร่มาแล้วไปกลับรถก่อนถึงสะพานคลองใหญ่นะครับกลับมาแล้วก็มาเจอสามแยกแรกครับสายสามหกเลี้ยวมานิดเดียวครับ จะเห็นเลยปากทางเขียนว่าวัดเขาแกแล เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ผมอยู่ที่นี่ฮะ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามา เยี่ยมเยียนกันนะครับ เป็นวัดที่กว้างใหญ่พอสมควร ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะนิดนึงนะครับว่าการก่อเจดีย์ทรายในวัดเนี่ยเขามีความเชื่อกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพและเสียง ผมก็ยังไม่ทราบนะว่าชัดเจนหรือไม่นะครับก็ต้องรบกวนแฟนเพจนั่นแหละ คอยบอกนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังเดินทางไปเที่ยวกันนะครับไม่ว่าทะเลหรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็ระวังทางร่วมทางแยกด้วยนะครับระวังจุดกับรถต่างๆด้วยนะครับ รถเยอะมากๆ อนุโมทนาบุญด้วยคุณนมเย็นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ยังไม่เคยมาที่วัดนี้นะครับ เอาแล้วนะผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่า เอ่อ พิธี เรื่องของเรื่องของพิธีการ ก่อพระเจดีย์ทรายเนี่ยมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างไรนะฮะว่าทำไมเขามีความเชื่ออย่างไรเดี๋ยวดูกันนะครับว่า ประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายผูกโยงกับคติความเชื่อเรื่องเวรกรรมในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าการก่อเจดีย์ทรายถวายวัด เพื่อนำเศษดินทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปนะครับมาคืนวัดในรูปของเจดีย์ทรายและเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เชื่อกันว่า จะได้อานิสงส์มากคือไม่ตกนรก